สวัสดีค่ะ topsib เพราะมนุษย์เรามีชีวิตอยู่บนโลกนี้มานาน มีการสร้างสิ่งต่างๆ มากมาย พอจากไปก็ทิ้งสิ่งเหล่านั้นไว้ให้ดูต่างหน้า แต่ดันพ่วงปริศนาไว้คนรุ่นหลังขบคิดกันหลายตลบว่ามันคืออะไร มีไว้ทำไม สุดท้ายก็ต้องมึนตึบกันไป เพราะไม่มีใครหาคำตอบได้สักที ถ้าอยากรู้ว่าปริศนาเหล่านี้คืออะไร เตรียมตัวตามเรามากันได้เลย ฝาปิดสุสานกษัตริย์แห่งมายา นอกจากรูปปั้นหรือโบราณสถานต่างๆ จะมีความลึกลับตามฉบับของตัวเองแล้ว ใครจะคิดละว่าฝาปิดสุสานจะเป็นเหมือนกัน โดยในช่วงศตวรรษที่ 18 นักโบราณคดีไปขุดเจอเข้า และพบว่ามันเป็นของกษัตริย์พาคันแห่งมายา ที่เคยรุ่งเรืองเฟื่องฟูในอดีต ตอนแรกก็ไม่ได้แปลกใจอะไร แต่พอสังเกตดูให้ดี เอนั่น ผู้ครองนครกำลังอยู่ในท่าแว้นบนพาหนะอะไรสักอย่าง จะม้าก็ไม่ใช่ มอเตอร์ไซค์ก็ไม่เชิง แต่หลายคนตั้งข้อสังเกตว่านี่อาจจะเป็นยานอวกาศที่เคลื่อนที่ผ่านหมู่เมฆขึ้นไปบนสวรรค์ค่ะ ส่วนยานที่ว่านี้จะมีที่มาที่ไปยังไง ก็ยังเป็นข้อกังขาอยู่ เนื่องจากไม่เคยพบซากที่คาดว่าจะเป็นพาหนะที่ขี่แบบในภาพนี้เลยสักชิ้น แล้วเขาไปได้ดีไซน์แบบนี้มาได้ยังไง หรือว่าบางทีอาจจะได้แรงบันดาลใจจากโลกอนาคตที่เราไม่รู้มาก่อนก็ได้นะ รถม้าราชวงศ์โจว สมัยโบราณยังไม่มีรถขับ เวลาจะไปไหนมาไหนที่ก็มักจะเดินเป็นหลัก หากใครมีม้าขี่ ถือว่าหล่อและเท่ระเบิดสุดๆ แต่มันจะไม่แปลกใจอะไร ถ้าการขุดค้นโบราณคดีที่เมืองลั่วอย่างในจริงครั้งนี้ จะเจออะไรที่ Amazing อย่างรถม้าจำนวน 5 คัน พร้อมกับโครงกระดูกม้านอนอย่างเรียบร้อยอีก 12 ตัว ในสภาพสมบูรณ์ไร้รอยแตกลายงา หากคำนวณอายุดีๆ จะพบว่าซากนี้มีอายุเฉลี่ยราวๆ 3,000 ปีนู่นเลย นักโบราณคดีที่พบก็เซอร์ไพรส์เหมือนกัน พอศึกษาไปได้สักพัก จึงสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นที่ฝังศพของเจ้าหน้าที่คนสำคัญ ที่ร่ำรวยเอาเรื่องในราชวงศ์โจ แต่ก็ยังมึนตึบอยู่ว่าบุคคลปริศนาในนี้เป็นใครกันแน่ รวมไปถึงเหตุผลว่าทำไมต้องฝังข้าวของทุกอย่าง รวมไว้ที่นี่ทั้งหมดด้วย จะยังไงก็แล้วแต่น้องม้าที่เราเห็นกันทั้งหมดนี่ ได้ขึ้นสวรรค์ไปก่อนเรียบร้อยแล้ว ดังนั้นคนรักสัตว์สบายใจได้เลยค่ะ รูปปั้นหน้าเอเลี่ยนแห่งยุควิงคา วัฒนธรรมวิงคามีมาตั้งแต่ราวๆ 7,000 ปีก่อนคริสตกาล และคาดว่าคงจะเจริญรุ่งเรืองกันแบบขั้นสุด เพราะนักโบราณคดีขุดพบประติมากรรมประหลาดในเซอร์เบีย โดยมีลักษณะคล้ายคนเรานี่แหละ แต่ต่างกันตรงที่ใบหน้าเรียวแบบ V-shape จมูกเล็กยาว และปากเล็กกระจิริด ไม่ต้องใช้จิตสัมผัสก็รู้ได้เลยว่า นี่น่ะเอเลี่ยนชัดๆเลย ส่วนแรงบันดาลใจของผู้สร้าง นักโบราณคดีเองก็ไม่ทราบ ได้แต่คาดการณ์ไปว่าอาจเป็น image ของเทพเจ้าของผู้คนสมัยนั้นก็ได้ แต่ดูเหมือนว่าความสงสัยจะยังไม่จบง่ายๆ หากศึกษาดีๆ จะพบว่าพวกเขามีอารยธรรมล้ำหน้ากว่าชาวบ้านสมัยนั้น เช่น มีตัวอักษรและภาษาใช้ก่อน จึงเชื่อกันว่าอารับแบบอย่างมาจากอารยธรรมแห่งอนาคตที่ไกลแสนไกล จนนำไปสู่ศิลปะสุดฮอตชวนสงสัยแห่งยุคอย่างที่เราเห็นกันทุกวันนี้ ภาพวาดบนพื้นดิน เพื่อนๆอาจจะเคยไปขีดเขียนเล่นบนชายหาด ซึ่งเป็นเรื่องสนุกที่พวกเราก็ชอบทำกัน แต่ถ้าไปรูปวาดที่ทะเลทรายโคโลราโดนั้น ชักไม่แน่ใจซะแล้วว่ามันเป็นฝีมือคนหรือสิ่งลึกลับกันแน่ และยังมีหลายรูปแบบให้แปลกใจ ไม่ว่าจะเป็นคนหรือทรงเรขาคณิต แต่รูปที่ใหญ่และยาวสุดนั้นชวนเซอร์ไพรส์มากถึง 52 เมตร เล่นใหญ่และชดาลัยเธียเตอร์แบบนี้ เขาทำเพื่ออะไรกันล่ะ ซึ่งคำตอบของเรื่องนี้ยังคงเป็นปริศนาคาใจทุกคนอยู่ ได้แต่สันนิษฐานกันไปว่าน่าจะเป็นฝีมือของชาวอินเดียนแดงบางเผ่า โดยที่ยังไม่แน่ใจว่าเขามาว่ากันทำไม เพราะทุกภาพไม่สามารถมองเห็นได้จากระดับพื้นราบ ต้องมองจากมุมสูงลงมา จึงจะเห็นรายละเอียดได้ชัดเจน ว่าแต่สมัยนั้นเขาจะเห็นภาพมุมสูงได้ด้วยวิธีไหนกันนะ หรือว่าอาจจะเป็นไปได้ มีใครสักคนที่อยู่ด้านบนคอยให้คำแนะนำในการวาดภาพกันแน่ หอคอยสุเหร่าแห่งแจม หากวันหนึ่งคุณแบกเป้ไปเที่ยวแถวแม่น้ำฮาริและแม่น้ำแจมในอัฟกานิสถาน แล้วเจอเสาอิฐสูงราวๆ 62 เมตร ตั้งโดดเด่นเป็นสง่า คงจะแปลกใจกันใช่ไหมคะว่ามันคืออะไร เอาจริงๆ นักวิจัยเองก็ยังงงไม่หาย ได้แต่สันนิษฐานไปว่ามันอาจจะถูกสร้างขึ้นในช่วงปลายศตวรรษที่ 12 เพื่อเป็นสัญลักษณ์ของการเผยแพร่ศาสนา และไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เพราะจู่ๆ คนที่นี่ก็หายไปหมด และทิ้งให้หอคอยอยู่อ้างว้างตามลำพัง ถึงแม้จะอยู่เสาเดียวโดดๆ และจะพบกับความสงบนะ เพราะไหนจะต้องผ่านพวกหัวขโมย ที่จ้องจะเข้ามาขุดข้าวของมีค่าบริเวณรอบๆ ไหนจะภัยธรรมชาติอย่างแผ่นดินไหวและน้ำท่วมที่ซัดซะจนรากฐานผุกร่อน ซึ่งนั่นก็ยิ่งชวนตะลึงเข้าไปอีก ว่าทำไมถึงได้อยู่รอดปลอดภัย โชคดีที่ทางยูเนสโกเห็นความสำคัญ จึงยื่นมือเข้ามาช่วยซ่อมแซม รวมถึงประกาศให้ที่นี่เป็นมรดกโลกในปี 2002 ค่ะ แผ่นป้ายหยก ปกติเราจะเห็นหยกในรูปแบบของเครื่องประดับต่างๆ แต่พอมาอยู่ในรูปแบบจานวงกลม มีรูตรงกลางนี่ถึงกับงงว่าทำไมต้องทำเป็นรูปแบบนี้ด้วย หรือเป็นไปได้ว่าจะเป็นต้นกำเนิดของแผ่นเสียงยุคโบราณกันแน่ อย่าเพิ่งมโนกันไปไกลค่ะ นักโบราณคดีเขาบอกไว้ว่าอาจจะถูกใช้วางตามจุดต่างๆ บนร่างผู้เสียชีวิต เนื่องจากมีส่วนช่วยในการเก็บรักษาสภาพศพไม่ให้เน่าเปื่อย หรือไม่ก็เป็นสัญลักษณ์ตัวแทนของวงจรชีวิตที่เชื่อมต่อไปถึงเทพเจ้าได้ด้วย ส่วนที่มาที่ไปของความเชื่อนี้สันนิษฐานว่าน่าจะเกิดขึ้นในสมัยวัฒนธรรมเลี่ยงจูจนถึงปลายราชวงศ์ชิง หลังจากนั้นจึงเปลี่ยนเป็นการใช้หยกขนาดเล็กไว้ในปากศพแทน เนื่องจากชาวจีนเชื่อว่าหยกเป็นสิ่งของแสดงฐานะทางสังคม รวมถึงช่วยปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายได้เป็นอย่างดี ไม่ได้มีแค่ตกแต่งกันเฉยๆ ส่วนอภินิหารหรือสิ่งอัศจรรย์ที่กล่าวไว้ก่อนหน้านั้น จะเป็นจริงหรือไม่ ก็คงต้องรอให้ผู้เชี่ยวชาญมาสืบและเล่าให้เราฟังกันอีกทีนะคะ คาราฮัน โลกเรานี้มีแต่ความพิศวงไม่จบสิ้นกันจริงๆ เนื่องจากนักโบราณคดีได้ไปพบแนวหินประหลาดอายุกว่า 7,500 ปีเรียงตัวกันเป็นกลุ่มที่อาร์เมเนีย บนพื้นที่กว่า 70,000 ตารางเมตร มีความสูงตั้งแต่ครึ่งเมตร ไปจนถึงประมาณ 3 เมตร และเกือบทุกก้อนจะต้องมีรูขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 5-7 เซนติเมตรด้วย ซึ่งดูแล้วไม่น่าเอาไว้ส่องเล่นแน่นอน สิ่งที่น่าสงสัยกว่านั้นคือ พวกมันมีไว้ทำอะไรกันแน่ นักโบราณคดีสันนิษฐานว่าคาราฮันอาจเคยเป็นวิหารของสุริยเทพ ตามความเชื่อของชาวอาร์เมเนียนโบราณ เป็นสุสานหรือไม่ก็ใช้สำหรับสังเกตวิถีการโคจรของดาราศาสตร์ อีกสิ่งหนึ่งที่น่าพิศวงเลย เห็นจะเป็นตัวพื้นที่ ว่ากันว่าบริเวณนี้มีสนามแม่เหล็กไฟฟ้า และพลังงานลึกลับแฝงอยู่ด้วย ถึงจะฟังดูน่าเหลือเชื่อ แต่ก็ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้ ส่วนความลับอื่นๆ ของหินปริศนานี้ก็ยังคงต้องรอการพิสูจน์กันต่อไปค่ะ รูปสลักหินในอุทยานซานอากุสติน มองเผินๆอาจจะเป็นประติมากรรมจากหินธรรมดา แต่เชื่อไหมว่าเจ้าพวกนี้แหละเต็มไปด้วยปริศนามากมาย ไม่มีใครรู้ว่าที่มาที่ไปของพวกมันมายังไง ใครเป็นคนสร้าง รู้เพียงว่าซากที่เก่าแก่สุดน่าจะสร้างขึ้นเมื่อประมาณ 3,300 ปีก่อนคริสตกาล โดยแต่ละตัวมีหน้าตาและขนาดเป็นเอกลักษณ์ตั้งแต่ 50 เซนติเมตรไปจนถึงขนาดยักษ์ราวๆ 7 เมตร ทั้งคนและสัตว์ในอิริยาบถต่างๆ และถ้าสังเกตให้ดีจะพบว่าหลายตัวกำลังฉีกยิ้มให้ด้วย ซึ่งบางคนอาจจะมองว่าน่ารัก แต่ถ้ามองอีกมุมก็น่ากลัวได้เหมือนกัน นักโบราณคดีเดาว่าเจ้ารูปสลักหินเหล่านี้คงไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อความสวยงามอย่างเดียว อาจถูกใช้สำหรับประกอบพิธีกรรมบางอย่าง หรือเป็นหุ่นช่วยเฝ้าสุสาน แต่ก็ไม่แน่ใจว่าเฝ้าได้จริงหรือเปล่า เพราะแว่วๆมาว่ามีเหล่าหัวขโมยเคยปล้นเอาทองออกไปแล้ว อ้าวซะงั้นสงสัยว่าโจรจะเข้ามาขโมยของตอนที่ตุ๊กตาเหล่านี้หลับอยู่แน่ๆเลย หินวาฟเฟิล วันหนึ่งถ้าคุณไปพักผ่อนแถวทะเลสาบเจนนิงแรนดอฟในเวสต์เวอร์จิเนีย แล้วไปเจอหินก้อนเบ้อเริ่ม มีลวดลายเหมือนตะแกรงนี้ อาจจะคิดว่าเป็นผลงานทางศิลปะที่นำมาโชว์ไว้ แต่ถ้ากำลังหาเจ้าตัวของประติมากรรมชิ้นนี้อยู่ อาจจะหาไม่เจอ เพราะนี่คือสิ่งที่ไม่มีใครรู้ว่าเกิดขึ้นได้ยังไง และทำไมลวดลายถึงได้เป๊ะเวอร์ขนาดนี้ บางคนที่เชื่อเรื่องเหนือธรรมชาติก็จะคิดว่าอาจเป็นฝีมือของมนุษย์ต่างดาว เพื่อสื่อสารอะไรบางอย่าง หรือไม่ก็อภินิหารเหนือธรรมชาติต่างๆกันไป แต่ในขณะที่บางส่วนคาดการณ์ไปว่า อาจเป็นเพราะการจัดเรียงตัวของหินที่มีเหล็กออกไซด์ผสมไปด้วยกันเป็นเวลาหลายล้านปี ไม่ว่าจะเป็นแบบไหน ลวดลายสีเข้มที่ตัดกับสีอ่อนของหิน ก็เกิดเป็นความงามที่น่าประทับใจ และกลายเป็นอีกหนึ่งจุดถ่ายรูปที่ทุกคนไปแล้วจะต้องแชร์กันสักรูปสองรูปอยู่ดี รอยมือมนุษย์บนผนังถ้ำ อย่างที่รู้ว่ามนุษย์เรารู้จักวาดภาพบนผนังถ้ำมาตั้งแต่ยุคโบราณนู่นแล้ว ถ้าเป็นรอยมือนับสิบสีแดงเถือกในท่าป่าป่ายคล้ายปีศาจจากนรกในซานตาครูส ไม่ว่าใครที่เห็นเป็นต้องขนหัวลุก นึกว่าเป็นจุดเกิดเหตุยุคก่อนประวัติศาสตร์ แต่อย่าเพิ่งรีบเผ่นเหมือนเห็นผีไปซะก่อนล่ะ เพราะนักโบราณคดีเขาคาดว่าน่าจะเป็นเพียงภาพศิลปะอายุราวๆ 10,000 ปี เหมือนที่ปรากฏในถ้ำอื่นๆทั่วโลกก็ได้ โดยมีผู้ตั้งข้อสังเกตว่าลักษณะของมือที่ปรากฏน่าจะเป็นมือของผู้หญิงมากกว่าผู้ชาย ไม่ว่าจะเป็นมือของใครก็ตาม วิธีนี้ก็นับว่าเจ๋งสำหรับมนุษย์ถ้ำแล้ว และอาจเป็นศิลปะยอดฮิตในสมัยนั้นก็ได้ ส่วนสีที่นำมาใช้สร้างผลงานนั้น ก็ยังไม่มีใครทราบมาจนถึงปัจจุบัน จากความแปลกแต่สวยโดนใจชาวโลกขนาดนี้ทำให้ที่นี่ถูกขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกตั้งแต่ปี 1999 เลยล่ะ
ถ้าคุณชอบวิดีโอของเราสามารถแสดงความคิดเห็นกดไลค์และกดติดตาม แล้วห้ามพลาดวิดีโอใหม่ของเราได้ในวิดีโอหน้านะคะ